ถ้าเราพัฒนาสังคมมนุษย์โดยเฉพาะสังคมไทย ให้ใฝ่ความรู้ นะแสวงความรู้ รักความรู้ มันก็จะสามารถพัฒนาจากความเห็นสู่ความรู้ได้ ซึ่งความเห็นมันมีกันอยู่แล้ว ชอบแสดงความเห็น แต่ไม่ชอบแสวงความรู้เนี่ย มันเยอะอยู่แล้ว ถ้าเราแก้ตรงนี้ได้เมื่อไหร่เบ็ดเสร็จปุ๊บเนี่ยเมื่อสังคมเนี่ยตื่นตัวจนใฝ่ในการที่จะเข้าไปรู้ แล้วก็รักในการที่จะค้นคว้าหาความรู้อย่างจริงๆมันก็จะได้สังคมที่เข้าถึงความจริงมากขึ้น ฉะนั้นถ้าได้สภาพสังคมที่มีปัญญาพัฒนาเข้าถึงปัญญาจริงๆถ้าเราเจอเรื่องเฟกขึ้นมาหรือเรื่องไม่จริงขึ้นมาทั้งหลายเลยเนี่ย กระตุ้นสังคมหรือไม่สามารถจะนำพาสังคมเข้ารกเข้าพงได้อย่างนี้เป็นต้น ตรงนี้แหละ โยมอี้ที่ถามประเด็นต่างๆตรงนี้มาก็ต้อง มาดูว่าทำอย่างไร พวกเราที่มีการสื่อสารอย่าเหนื่อยนะ ให้สื่อสารองค์ความรู้และข้อมูลที่เป็นความรู้ทุกวัน ให้ความรู้ให้ข้อจริงอ่ะนะแล้วก็ชี้แจงให้เขาแยกแยะให้เกิดสติปัญญาให้ได้อย่างเงี้ยถ้าเราสร้างสังคมอุดมคติไปด้วยปัญญาด้วยความรู้อย่างนี้เมื่อไหร่ปุ๊บ จะเจอข้อมูลลวงข้อมูลเท็จทั้งหลายเหล่านี้ขึ้นมาก็จะไม่มีผล อย่างนี้เป็นต้น นั้นตรงนี้ก็หน้าที่ของพวกเราก็นี่แหละ ในกรณีที่สภาพสังคมที่เกิดมีการแปลกแยกกันอย่างหนักแล้วก็เป็นกันมานานแล้วด้วย เวลามาคุยธรรมะเนี่ยบางทีคุยได้นะแต่อย่าคุยในสิ่งที่เขาชอบเขาเชื่อนะ คุยธรรมะได้เขาก็มาคุยตามปกตินี่แหละแต่ถ้าเขาได้เชื่อใครได้ชอบใครแล้วเขาไปฝักใฝ่ถ้าการเมืองการปกครองใดๆเนี่ย สีไหนขึ้นมาเป็นเสร็จเนี่ยสังเกตดูที เราไปกระทบเขานิดนึงเขาจะโกรธเราด้วยนะตรงนี้ มันฝังกันขนาดนั้นนะสังคมไทยเราในขนาดนั้นเลย อันนี้ก็ถือว่าเป็นความสำเร็จอย่างหนึ่งของบุคคลที่ตั้งจิตปรารถนาที่จะให้ คนได้ยึดติดในความเห็นตรงนั้น แต่ว่าพวกเราทั้งหลายตรงเนี้ยอยากให้พวกเราทั้งหลายเนี่ย ตื่นกันขึ้นมาแล้วก็ให้ข้อมูลเป็นกลางคำว่าเป็นกลางในที่นี้คือข้อมูลที่จริงอ่ะ แล้วก็สื่อสารในการที่จะทำให้คนทั้งหลายเนี่ย ได้วางท่าทีทางใจว่า ในที่สุดจริงๆเนี่ย เราจะไปลบลาฆ่าฟันกันไปทำไมในเมื่อเป็นคนไทยด้วยกัน เราจะไปเข่นฆ่ากันไปเบียดเบียนไปประทุษร้ายกันแล้วในระหว่างที่มีภัยอันตรายเหล่านี้ด้วยแล้วเนี่ย ควรวางได้ไหม ควรวางเรื่องความขัดข้องหรือความที่มันเชื่อคนละอย่างก่อนได้ไหม ไอ้ภัยใหญ่ ที่เขากำลังจ่อกันอยู่อย่างเงี้ย แล้วก็เป็นปัญหาอย่างที่โยม อีบอกว่าเนี่ยเริ่มปิดชายแดนเงี้ยไอ้ตรงนี้ไม่ดีเลย ไม่ดีเลยนะว่าที่สุดจริงๆแล้วคนที่ลำบากไม่ใช่คนยุให้ปิด แต่คนที่ลำบากก็คือคนที่อยู่ในพื้นที่นั่น ตรงนี้เราก็ต้องเห็นใจนะแต่ว่าเมื่อมีเหตุจำเป็นจริงๆก็ต้องรีบแก้ปัญหาให้เร็วที่สุดคนที่มีหน้าที่ พอได้ปิดกันขึ้นมานะมันไม่ใช่แค่อาทิตย์สองอาทิตย์นะบางที มันลากยาวนะ แล้วแต่เนี้ยปัญหาจะตามมากันอีกเยอะ เนี่ยปัญหาก็จะตามมาอีกเยอะ ตรงนี้ก็ทำอย่างไรที่ว่า คุยกันอย่างไรแล้วก็แก้ปัญหาอย่างไรแล้วก็ให้คนในชาติเนี่ย ผนึกสภากำลังกัน ถ้าทำอย่างนี้ก็จะเป็นประโยชน์ เชิญ
สาธุครับ <laughs> สุดท้ายก็คือ อยากให้พระอาจารย์ได้เขาเรียกว่า ให้กำลังใจคนที่ต้องทำหน้าที่แล้วกันครับไม่ว่าจะเป็นฝ่ายไหน เพราะว่าหน้าที่ของทหารก็ดีของ ผู้นำประเทศก็ดีข้าราชการก็ดีครับมันต้องร่วมมือร่วมแรงใจกัน ผมสังเกตอย่างหนึ่งนะครับเมื่อไหร่ก็แล้วแต่ที่เกิดภัยพิบัติจากต่างชาติหรือจาก อะไรที่ต้องร่วมแรงร่วมใจคนไทยจะสามัคคีกันทันทีครับ เหมือนกับว่าถ้ามีตัวอะไรที่มาเป็น ถ้าคิดแบบจีนๆเนี่ยเขาเรียกว่าถ้ามีหยินเนี่ยมากระตุ้นก็จะเกิดหยางครับ ถ้ามีอะไรที่มากระตุ้นให้คนเนี่ย ไม่ เหมือนมีศัตรูร่วมอะครับคนไทยก็จะลุกขึ้นมารวมพลังกันแต่ว่าถ้าไม่มีการประคองเนี่ยไอ้พลังที่รวมกันเนี่ย แล้วถ้าไม่ระวังเช่นว่าถ้าไม่ระวังเรื่องข่าวหรือข้อมูลข่าวสารเนี่ยมันทำให้เกิด fake news หรือข่าวปลอมเนี่ยมันก็เกิดปัญหาแต่เอาเป็นว่าอย่างนี้ดีกว่าครับหมดเวลาแล้วก็คืออยากให้พระอาจารย์ ได้ให้กำลังใจ นะครับแล้วก็ให้สติ ก็เราให้สติมา2 ชั่วโมงแล้วครับแต่ว่าให้สติ ปัญญากับคนที่กำลังเหมือนกับ กำลังสับสนกำลังโกรธขึ้น กำลังที่จะ ไม่พอใจหรืออะไรก็แล้วแต่ที่ว่าชักช้าไม่ได้ดั่งใจอะไรเงี้ยครับอาจารย์ครับนิมนต์ครับ
คือจริงๆในเรื่องต่างๆตรงนี้คือในเรื่องของการที่เราบางทีเนี่ยเราเป็นผู้มองผู้ดูบางทีเราไม่ได้เห็นบริบททั้งหมด ก็เข้าใจได้สำหรับคนดูเนี่ยเหมือนเราดูภาพยนตร์ก็ดูละครหรือดูเรื่องราวต่างๆเนี่ย บางทีเราเป็นผู้ดูแต่เราไปทำตัวเป็นผู้แสดงอะไรเงี้ย มันก็เลยกลายเป็นว่า เขาเรียกว่าไม่ใช่เป็นผู้ดูที่ดี ถ้าจะวิพากษ์วิจารณ์ก็ไม่ใช่เป็นผู้วิพากษ์วิจารณ์ในการที่จะให้ข้อมูลที่ดี อยากให้พวกเราทั้งหลายเนี่ยบางที เนี่ยเรามองสมมุตินะ เรามองเราอยู่ในฐานะแบบนี้แต่เรามองผู้นำสูงสุด ในการแก้ปัญหา เรามีความรู้สึกว่าไม่ได้เรื่อง ว่างั้น คือมองมันคิดไปจนรู้สึกว่าถ้าเรานำเราทำได้ดีกว่าว่างั้น <laughs> มัน วิธีการก็คืออย่างนี้ ถ้าคุณอยากจะนำอย่างนั้นจริงๆเนี่ยคุณก็ใช้ความสามารถเนี่ย กระโจนลงไปเล่นแล้วก็ให้คนเขาเลือกขึ้นไปทำด้วยวิธีไหนก็ได้ว่าจนคุณได้เป็นผู้นำจริงๆอย่างนี้ก่อนนะแล้วคุณลองไปคุณคิดว่าถ้าคุณทำอย่างนั้นได้จริงงั้นนี่ประการที่หนึ่งเนาะ แต่ถ้าหากว่ามันยังไม่ใช่หน้าที่เรา ยังไม่ถึงเวลาเราเนี่ย และบางทีเรารู้ยังไม่รอบรู้ยังไม่ทั่วรู้ยังไม่ลึกอะไรเงี้ย อันนี้ก็ อย่าให้ความรู้สึกเครียดโกรธหรือกลุ้มทุกข์ ทั้งหลายเหล่านี้ มันกระทุ้งมาจนรู้สึกว่ามันเก็บไว้คนเดียวไม่ได้ ถ้ากูเกลียดใครขออภัยนะกูจะต้องพูดให้คนเนี่ยเกลียดตามกูด้วย ถ้ากูคลั่งไคล้ใครรักใครแบบยึดติดกูก็ต้องพูดให้คนอื่นคลั่งไคล้รักด้วยแต่ถ้าคนสมมุตินะ เอาอย่างจันเบียร์มีคนตามเป็นพันเป็นหมื่นอะไรเงี้ยสมมติ ถ้ามีอคติอย่างเงี้ยยุ่งเลยนะสมมุติถ้ามีอคติแบบนี้ เอาละอย่างเกลียดคนเนี้ยจะไปถล่มหน่อยโอ้โหแต่เนี้ย มันก็ไปถล่มใช่ไหมถ้ารักใครก็ ไปใหญ่เลยแต่เนี้ยมันก็กลายเป็นอย่างเงี้ย ไม่อยากให้สังคมเป็นแบบนั้นโดยเฉพาะบุคคลที่ไปยืนอยู่ในฐานะที่มีคนเชื่อ อยากให้เช็คตัวเอง นะว่าตนเองจะต้องเอาอคติออก เวลาจะพูดตำหนิติฉินใครก็ ไม่ใช่ติ ทั้งหมด ไม่ใช่พูดแต่ส่วนเสียเขา แต่ทีนี้ปัญหาตรงนี้บอกยมอี้เคยเป็นนักการเมือง บอกนิดนึงก็คือว่า อยากให้ยมอี้เนี่ยช่วยบอกประชาชนหน่อยว่าไอ้คำว่าภาษาการเมืองเนี่ย ยกตัวอย่างเช่นถ้ายอมอี้ไปเป็นฝ่ายค้านเนี่ย ยอมอี้ก็ต้องพูดส่วนเสีย ของรัฐบาล แต่เพราะเป็นฝ่ายค้าน อันนี้เขาเรียกภาษาการเมือง ทั้งที่ฝ่ายดีเขามีอยู่นะมันพูดไม่ได้เพราะมันเป็นภาษาการเมืองก็พูดแบบนี้ ฉะนั้นยอมอี้ก็ต้องมาเปิดเผยว่าผมเป็นนักการเมืองผมพูดภาษาการเมืองนะครับ ไอ้คนที่ผมว่าเนี่ยมันมีส่วนดีอยู่แต่มันไม่ใช่หน้าที่ผม แต่ผมนี่มีหน้าที่ในการที่จะค้านจะคัดค้านจะชี้ส่วนเสียนี่เขาเรียกภาษาการเมืองใช่ไหม คนที่อยู่ฝ่ายรัฐก็ต้องพูดแต่ฝ่ายดี อย่างเงี้ย ฝ่ายเสียเขามีอยู่ผมพูดไม่ได้เพราะนี่เป็นภาษาการเมือง นี่ประชาชนมันไม่รู้ ใครสักกี่คนเลยที่รู้แล้วที่พูดเนี่ยคุณพูดภาษาการเมืองกันหรือพูดภาษาแห่งธรรมะ ภาษาการเมืองก็พูดจริงฝ่ายจริงข้างเดียวนะอย่าลืมนะ ถ้าเขาได้เชียร์ใครอะไรใครเขาต้องพูดในมุมนั้นถ้าไม่ชอบอะไรก็ต้องพูดในมุมไม่ชอบ แต่ประชาชนเนี่ยดูละครไม่เป็นเนี่ย ทำไมเขาจึงเรียกว่านักการเมืองเข้าใจไหม หรือใช้คำว่าเล่นการเมือง ทำไมเขาจึงใช้คำว่าเล่นการเมือง เห็นไหม คำว่าเล่นเนี่ยเหมือนคำว่าเล่นละคร เหมือนกับการเล่นภาพยนตร์เล่นอะไรต่างๆเนี่ยแปลว่ามันเป็นการแสดงในบทบาทนั้นๆของเขา แต่ประชาชนเนี่ยไม่เข้าใจคำว่าเล่น แต่เป็นสำคัญว่าจริง ว่าไอ้คำพูดคำนี้มันจริงไอ้คนคนนี้ไม่มีความเสียหายไม่มีความดีอะไรเลยมีแต่ความเสียหายเท่านั้นเนี่ยไอ้ตรงเนี้ย ฉะนั้นถ้าเราให้องค์ความรู้ประชาชนว่าจริงๆคือ มนุษย์เนี่ยมันมีทั้งจุดเด่นและจุดด้อย และเด่นจุดไหนด้อยจุดไหน ก็บอกกันให้ครบ มันจะได้เกิดการ balance เหมือนถ้าเราเสพการเมืองฝ่ายค้านอย่างเดียวมันจะเกลียดรัฐบาล เสพการเมืองฝ่ายรัฐบาลอย่างเดียวจะเกลียดฝ่ายค้าน ก็รู้ทั้งสองฝ่ายซะเลยแล้วรู้ฝ่ายประชาชนด้วยมันก็เลยรู้สามฝ่าย ถ้าอย่างเงี้ยสติสัมปชัญญะมันจะ balance ได้ อยากให้พวกเราเนี่ยเป็นแบบนี้ อย่าจม บางคนเนี่ย ยกตัวอย่างถ้าธรรมะคนละเรื่องกันนะ ถ้ามาปฏิบัติธรรมเพราะเป็นการพัฒนาปัญญาต่างๆแต่ถ้าเรื่องข้อมูลต่างๆเหล่านี้เราต้องฟังหลากหลาย อย่างนี้เป็นต้น ฉะนั้นตรงนี้ถ้าถามว่าอยากให้กำลังใจก็คือว่า รัฐฝ่ายทหารที่ต้องไปปฏิบัติหน้าที่ ถ้าเขาสั่งให้ทหารยิงใช่ไหมสมมตินะ คนยิงได้นะก็ถึงจะยิงนะทหารเนี่ย ถ้าเขาสั่งห้ามยิงถ้าใครไปยิงเนี่ย มีโทษอีกนะ ทหารเป็นแบบนี้ต้องเข้าใจใช่ไหม ต้องเข้าใจทหารฉะนั้นประชาชนไม่มีสิทธิ์ไปสั่งทหารยิงหรอก ผู้บังคับบัญชาของเขามีสิทธิ์ในการสั่งใช่ไหมล่ะ แล้วผู้บังคับบัญชาก็จะต้องมีกฎเกณฑ์ในการที่จะสั่งอะไรก็ว่ากันไปมันเป็นแบบนี้ นั้นทหารเนี่ยอยากยิงแทบตายก็ยิงไม่ได้ ไม่อยากยิงแต่ก็สั่งให้ยิงก็ต้องยิง <laughs> อันนี้นี่คือปัญหาอย่างนี้นะอันนี้ต้องเข้าใจก่อนมันคำว่าทำตามหน้าที่ของเขา มันก็เลยกลายเป็นว่าหนึ่งผู้สั่ง สองผู้ทำตามใช่ไหม สามผู้เชียร์ สมมติ อาจารย์เบียร์เป็นผู้บังคับบัญชาสูงสุด แต่นี้ โยมอี้เนี่ยเป็นอยู่หน้างาน คุมกองกำลัง ใช่ไหม แล้วก็ โยมต้นบุญเป็นประชาชนคอยเชียร์ <laughs> นี่มันมีสามกลุ่มนี้แหละหนึ่งไอ้คนสั่ง สองคนไปยิง ไปฆ่าเขาไปเบียดเบียนเขาสาม โยมต้นบุญเชียร์ ถามว่า ใครบาปสมมติถ้าไปฆ่าเขาจริงอ่ะ <laughs> คนสั่งคนตามที่ทำตามที่เขาสั่งกับคนเชียร์ ถ้าบาปจะเป็นยังไงสมมุตินะเอาละ สั่งเอาระเบิด นะ ปูพรมเลยว่างั้นเถอะ งานเนี้ย ไม่คุย มีคำสั่งเด็ดขาดตูมลงไปอ่ะจากผู้บังคับบัญชาสูงสุด ยอมมี่ก็ทำตาม <laughs> ไม่สนแล้ว เอายิง <laughs> โอ้โห ยอมต้นบุญก็มาบอกกับประชาชนนะตบมือชอบใจนี่สะใจ <laughs> กรรมอ่ะเดี๋ยวจะบอกกรรมนะ บาปนะว่าจะได้ยังไง คนสั่งเนี่ย ถ้าบาปนั้นให้ผล ถ้าบาปนั้นให้ผลนะ ไปสั่งไปฆ่ามนุษย์เนี่ย ถ้าบาปนั้นให้ผลนำเกิดเนี่ยคนสั่งเสียชีวิตแล้วเป็นสัตว์นรก ไอ้คนที่ทำตามที่เขาสั่ง ไม่สนแล้วเขาสั่งไงก็แล้วแต่ก็คือให้ฆ่าคือฆ่า เสียชีวิตแล้วเป็นสัตว์เดรัจฉาน คนเชียร์ชื่นใจตบมือ เสียชีวิตแล้วเป็นเปรต มันเป็นอย่างนี้นะอันนี้นี่พูดถึงหลักกรรมก่อนนี่ไม่ได้ว่ากัน <laughs> สัตว์นรกสัตว์เดรัจฉานเปรตอ่ะ มันเป็นอย่างนี้ มันเสียหมดเลยนะงานเนี้ย มันเสียทั้งผู้สั่งให้ไปฆ่าเขาเสียทั้งผู้ไปฆ่าเขาเสียทั้งผู้เชียร์ นะ เนี่ย เห็นไหมไอ้กรณีอย่างเงี้ยเราต้องบอกก่อนว่าเนี่ยมันไม่ดีเลยที่พูดทั้งหมดเหล่านี้ ทีนี้จะแก้ปัญหายังไงตอนเนี้ย จะแก้ปัญหายังไง ก็คือถ้าเป็นไปได้หรือถ้ามันจะงั้นคนที่มีความจำเป็นที่จะต้องทำตรงเนี้ยเขาต้องเสียสละจริงๆเขารู้เห็นไหมว่าบ้านเมืองเราเนี่ยถ้าเราอ่านประวัติศาสตร์สมัยยุคของพระนเรศวรเนี่ย เวลาท่านจะไปรบเนี่ยละครั้งเนี่ยท่านต้องมานั่งสมาธิเดินจงกรมอ่ะที่วัดใหญ่ชัยมงคลลองไปดูที่จงกรมท่านดิ จริงๆลึกๆจริงๆเนี่ยท่านต้องเสียสละต้องมันต้องสู้อ่ะ มันต้องกู้บ้านแปลงเมืองอ่ะ มันต้อง แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยต้องโอ้โหต้องฝึกตนเองอย่างมาก ถ้าไม่ทำอย่างนั้นมันก็สร้างกรอบสร้างประเทศสร้างอะไรก็ว่ากันไป อันนี้ต้องการว่า ถ้าหลีกเลี่ยงได้นะควรหลีกเลี่ยงเท่านั้นเองที่จะพูดทั้งหมดอันเนี้ย แต่ถ้ามันมีความจำเป็นอย่างไรเมื่อคุณไปยืนอยู่ในจุดตรงนั้นแล้วเนี่ยคุณก็ วางใจให้ดี วางใจให้เป็น แล้วก็ประชาชนทั้งหลายก็อย่าไปส่งเสริมการเบียดเบียนกันการประทุษร้ายกัน ถึงบอกว่า ถ้าเป็นไปได้ก็คือ ทำอย่างไรทุกวิถีทางที่จะเอามานั่งบนโต๊ะเจรจาได้ นั่นแหละ สิ่งที่ดีที่สุดอะเจรจากันเนี่ย จะเจรจากี่เดือนกี่วันกี่ปีคุณว่ากันไป แต่ทั้งหมดนะต้องตั้งอยู่บนเงื่อนไขบอกว่าไม่ต้องการการสูญเสีย ไม่ต้องการการสูญเสีย ทรัพย์สินชีวิตโดยเฉพาะชีวิตสำคัญที่สุดชีวิตมันสำคัญกว่าอวัยวะอวัยวะ เนี่ยมันลองมาเนี่ย ก็คือถ้าจะ หมายความว่า ชีวิตอวัยวะทรัพย์ญาติอะไรก็ว่ากันไป ฉะนั้น ตรงนี้ก็คือว่าชีวิตมันสำคัญ อยากให้พวกเราทั้งหลายเนี่ยเข้าใจความจริงกันตรงนี้ว่า ช่วยกัน สื่อแล้วก็ให้ข้อมูลกันว่า งานนี้ทั้งหลายเหล่านี้ประชาชนควรหยุดทุกเรื่องแล้วก็หันมา ผนึกสรรพกำลัง แล้วฟันฝ่ามันไม่ใช่ปัญหาเรื่องเพียงแค่ ประเทศอย่างเดียวแล้วเนี่ยอย่างที่ตามมาคือว่า เราจะเจอปัญหาหนัก เศรษฐกิจตอนนี้ หนัก แต่มันดีไหมดีมนุษย์เราจะได้ฝึกแล้วฟันฝ่า แล้วก็ปัญหาโรคระบาด ปัญหาภัยพิบัติ เต็มไปหมด งั้นพวกเราต้องเผชิญปัญหาตรงนี้ก็แย่อยู่แล้วคือมนุษย์เนี่ยไม่ต้องไปฆ่ากันหรอก ปล่อยไว้ก็ตาย ไม่ต้องไปฆ่า ปล่อยไว้ก็ตาย ยิ่งระดับผู้นำอายุมากๆกันได้แล้วเราก็ เนี่ย เหมือนอาตมาเนี่ยไม่ต้องมีใครคิดมาอยากจะมาเบียดเบียนหรือประทุษร้ายเลยเดี๋ยวอาตมาก็ตาย เพราะว่า สภาพร่างกายแบบนี้ นะ ฉะนั้นปล่อยอยู่ไปไม่นานหรอก นี่ก็ต้องการบอกให้เห็นความจริงว่าเรามีความแก่ความเจ็บแล้วเดี๋ยวก็เสียชีวิต ฉะนั้นถึงบอกว่ามนุษย์ เรามีศักยภาพในการที่จะเจรจากันสื่อสารกันให้ข้อมูลกันเนี่ยในสิ่งที่ดีแล้วเจรจากันได้ทุกเรื่อง มนุษย์เราศึกษาเทคโนโลยีเราพัฒนากันมาขนาดนี้สติปัญญาพัฒนามาขนาดนี้ มันน่าเศร้าใจตรงไหนรู้ไหม น่าเศร้าใจตรงที่มนุษย์คุยกันไม่รู้เรื่องเนี่ยอย่างเราเช่นปาเลสไตน์อิสราเอลเนี่ยดูสิคุยกันไม่รู้เรื่องอ่ะ ยับเยินหมด แต่รู้สึกว่า บรรดาผู้นำโลกทั้งหลายเหล่านี้รู้สึก ทำไมความรู้สึกเขาช้าจังสังเกตดูไหม ความรู้สึกการสูญเสียน่ะทำไมเขาช้ากันเหลือเกิน เขาสามารถจะนั่งสั่งในห้องแอร์ใช่ไหม ซึ่งให้คนอยู่หน้างานน่ะวิ่งไปเข่นฆ่าปล่อยเทคโนโลยีที่เราสร้างกันมาเป็นโดรนเป็นอะไรต่างๆอะไรเนี่ยเอาไปห้ำหั่นไปทำลายล้างกัน แทนที่มนุษย์เนี่ยพัฒนาสติปัญญาเทคโนโลยีเจริญขนาดนี้น่าจะสร้างทำสิ่งที่สร้างสรรค์ ทำสิ่งที่สร้างสรรค์ออกมาและทำสังคมให้มันดี แต่กลับรู้สึกว่ากลับสร้างสิ่งเหล่านี้เข้ามาเบียดเบียนกันมาประทุษร้ายกันอย่างนี้ อย่างนี้ยังแย่มาก สัตว์เดรัจฉานทะเลาะกันเนี่ยไม่น่าเป็นห่วงนะ เพราะสัตว์เดรัจฉานเนี่ยมันไม่สามารถเอาปืนเข้าไปยิงกันได้ใช่ไหม มันคาบปืนไปยิงกันไม่ได้มันอย่างมากก็แค่เอาตัวไปชนกันหรือว่าเอาฟันไปกัดกันเท่านั้นเอง หรือเอาอะไรไปตบกันไปตีกันแต่มนุษย์เนี่ย น่ากลัวจริงๆถ้าหากเราฝึกมนุษย์หรือเราให้ข้อมูลผิดๆเนี่ย เพราะมนุษย์เนี่ยมันสามารถมีสมองมันคิด มันสามารถ ทำสิ่งที่ประหลาดประหลาดที่สัตว์เดรัจฉานทำไม่ได้ ฉะนั้นเนี่ยนี่คือปัญหาว่ามนุษย์ที่ขาดธรรมะเนี่ย ถ้าเอาธรรมะออกจากตัวหรือออกจากกระแสชีวิตของมนุษย์ไปแล้วเนี่ยเป็นมนุษย์ที่น่ากลัวที่สุด มันสามารถทำลายล้างโลกใบนี้ก็ได้เนี่ยอันนี้น่ากลัวมากในยุคนี้ ฉะนั้น ถึงเวลาหรือ ยังที่ควรจะเรียกร้องให้มนุษย์มีธรรมะ เอาธรรมะเข้ามาใส่ในกระแสชีวิตของมนุษย์ แล้วถ้าใครไม่มีธรรมะใหญ่ไปเลือกเป็นผู้นำ มันอันตรายมากนะ ถ้าไปเลือกคนที่ไม่มีธรรมะไม่มีคุณธรรมไปเป็นผู้นำมันตัดสินใจประหลาดประหลาดนะอย่าลืมนะ แล้วมันก็ตัดสินใจมาทำร้ายโลกใบนี้แหละ ไอ้ตรงเนี้ยเราต้องเรียนรู้แล้วว่าเราต้อง เชิดชูและดึงธรรมะกลับมาได้แล้ว ให้ธรรมะมาอยู่ในตัวคนมาอยู่ในตัวของมนุษย์เนี่ยถ้าทำอย่างนี้ได้จะเป็นประโยชน์มาก เอาแล้วก็สรุปพอประมาณอย่างนี้นะว่า อยากให้ทุกคนทั้งหลายเนี่ยเรียกร้องให้คนมาหันมาแค่ศีลห้าเนี่ย กุศลกรรมบทเนี่ย แค่นี้ก็รอดแล้ว นะทำยังไงให้รณรงค์ว่าให้แค่มีศีล แล้วก็มีกุศลกรรมบทแค่นี้ แค่ตรงเนี้ยสังคมก็จะรอดปลอดภัยไม่ต้องมา นอนผวาสะดุ้งสะเทือนแล้วก็รู้สึก เป็นยิ่งความเครียดความกุ้มก็เยอะอยู่แล้วยิ่งมาเพิ่มตรงนี้ยิ่งหนักเข้าอีกฉะนั้นบุคคลที่เป็นผู้นำในทุกระดับหรือว่า ทุกระดับเลยนะ สงสารกรุณา ชาวบ้านก็ด้วย ว่าจะปลุกเร้าจะปลุกระดมหรือจะให้ข้อมูลใดๆที่ทำให้คนเกลียดกันเนี่ยช่วยเพลาๆหน่อย ช่วยเพลาๆ พระขอบิณฑบาต ขอโมทนาเนี่ย สมควรแก่เวลาแล้ว
ครับขอเรียนเชิญอาจารย์เบียร์แล้วกันนะครับ
ค่ะ
นำพวกเราสวดมนต์กราบลาพระรัตนตรัยและพระอาจารย์ครับ
กราบพระด้วยกันนะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิกราบสวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิกราบ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิกราบนมัสการพระอาจารย์ครับ
ครับอนุโมทนาพระอาจารย์นะครับอนุโมทนาท่านด้วยครับนมัสการครับ ขอบคุณอาจารย์เบียร์นะครับสวัสดีครับ
อนุโมทนาทุกคนจ้าสาธุ สาธุ
ก็วันนี้ก็ถึงแก่เวลาแล้วนะคะ ก็พบกันใหม่นะคะ ในวันเสาร์หน้านะคะ บ่าย 2 โมงถึง 4 โมงเย็นนะคะ กับรายการธรรมะออนไลน์ดีๆนะคะ ยังไงพบกันอีกทีในสัปดาห์หน้า จะเป็นหัวข้ออะไรเดี๋ยวเราจะแจ้งกันอีกทีนะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
อนุโมทนาจ้า